เมื่อจะปกครององค์กร จำคำสอน ยกใส่หัว อย่าเจ้าจงอย่าคิดตัว โกงกิน ทำลาย จำจงจำเด้อเจ้า ผู้นำเขา รู้คุณธรรมแท้ รักเมตตาเพื่อแผ่ให้เจ้าดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา พอเป็นใหญ่ยาแต่เจ้าลงผิดเฝ้าคอยบงการชีวิตและบ่คิดพ่อบาปบุญ โกงกินและหลงเชื่อคำยุแยงและเจ้าก็มากันแกล้งต่อผู้ที่เคารพคุณ เฮ็ดให้ต้องห้องให้น้ำตาไหลบุญบุญระวังไว้เด้อคุณ บาปกรรม มันผู้ใดลำเอียงเลือกหักมักที่ชัง มันจะพังด้วยคำสาปแช่งทุกทินที แม้เกษียณก็ไม่สิ้นทุกข์คนกลดาอีหลีนรก อยู่เป็นที่คอย ห้องให้ไผซอยหือก็บ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจให้เจ้า คิดเบิ่ง มันผู้ใดลำเอียงเลือกหักมักที่ชัง มันจะพังด้วยคำสาปแช่งทุกทินที แม้เกษียณก็ไม่สิ้นทุกข์คนกลดาอีหลีนรกอยู่เป็นที่คอย ห้องให้ไผซอยหือ ก็บ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจให้เจ้า คิดเบิ่ง
สวัสดีครับพบกับผมครูป๊อกอีกครั้งนะครับกับรายการทฤษฎี การบริหารให้ลูกน้องศรัทธานะครับวันนี้ก็เสนอไปตอนที่ 4 แล้วนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณทำนองเพลงเปรตสัมภเวสีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ผมได้มาปรับเนื้อร้องนะครับมาให้เข้ากับรายการของเรานะครับวันนี้นะครับผมขอเสนอทฤษฎีว่าด้วยการบริหารแบบธรรมาภิบาล เป็นอย่างไรนะครับซึ่งคำว่าธรรมาภิบาลเนี่ยมาเป็นการบริหารระดับประเทศที่ยิ่งใหญ่แต่ในวันนี้นะครับมีการวิจัย ออกมาแล้วนะครับว่าสามารถนำมาปรับใช้กับรูปแบบของการบริหารโรงเรียนได้ซึ่งก็น่าสนใจมากเลยนะครับผมจึงขอนำหลักของธรรมาภิบาลมาเสนอตอนนี้นะครับก็คือ เอามาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้ระบุว่าการใช้หลักธรรมาภิบาลที่ดีควรประกอบไปด้วย 1. หลักนิติธรรมหมายถึงหลักที่มุ่งหมายที่จะคุ้มครองสิทธิมีการบังคับใช้กฎหมายข้อบังคับต่างๆอย่างเสมอภาคไม่มีการเลือกปฏิบัติไม่มีมาตรการเชิงซ้อนมีการดูแลการปฏิบัติให้เป็นไปตามกรอบของกฎหมายไม่ให้ใช้กฎหมายไปแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบปรับปรุงกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยและเป็นธรรมที่ยอมรับของสังคมคำนึงสิทธิเสรีภาพความยุติธรรมของบุคคลในโรงเรียน ก็เป็นประโยชน์มากเลยนะครับก็จะเห็นว่าแค่ข้อหนึ่งข้อเดียวเนี่ยก็ครอบคลุมถึงหลักการใช้ระเบียบวินัยมาบังคับใช้ในโรงเรียนเนี่ยได้อย่างถูกต้องและเป็นธรรมเลยทีเดียวนะครับเมื่อท่านเป็นผู้บริหารเนี่ยท่านต้องเล็งเห็นแล้วว่าลูกน้องของท่านเนี่ยผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่แตกต่างกันออกไปท่านจะต้องรู้จักดึงจุดเด่นของแต่ละบุคคลออกมาใช้อย่างถูกต้องเหมาะสมนั่นเรียกว่าเป็นการใช้ หลักการใช้ของผู้บริหารที่ดีนะครับคือเอาระเบียบวินัยมาจัดให้ถูกต้องตามบริบทของสถานที่นั้นๆนะครับต่อไปนะครับก็ยังมีการกล่าวถึงในข้อที่ 2 ก็คือ หลักคุณธรรมหมายถึงการยึดมั่นในความถูกต้องดีงามทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาปลอดจากการทำผิดวินัยปลอดจากการทำผิดกฎหมายปลอดจากการทำผิดมาตรฐานวิชาชีพส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ใต้บังคับบัญชาพัฒนาตนเองไปพร้อมกันเพื่อให้มีความซื่อสัตย์จริงใจขยันอดทนมีระเบียบวินัยต่อการประกอบอาชีพที่สุจริตก็คือซื่อสัตย์ต่ออาชีพของคุณครูนั่นเองนะครับข้อ 3 หลักความโปร่งใสหมายถึงการบริหารที่ยึดหลักการเปิดเผยตรงไปตรงมาและเข้าใจง่ายมีความชัดเจนเกี่ยวกับการบริหารงานในทุกๆด้านเช่นการมีระบบงานที่ชัดเจนมีระบบคุณธรรมในการเลือกหรือแต่งตั้งบุคลากรรวมถึงการให้คุณให้โทษการเปิดโอกาสให้สังคมภายนอกเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและผลการดำเนินงานที่ผ่านมาโดยองค์ประกอบเครื่องชี้วัดความโปร่งใสมีอยู่4ด้านคือ ด้านโครงสร้างระบบงานด้านโครงสร้างการให้ทุนให้คุณด้านระบบการให้โทษและด้านการเปิดเผยระบบงานนั่นก็คือสิ่งที่เราจะบอกได้ว่าการทำงานของเราการบริหารงานเรามีความโปร่งใสและมีหลักคุณธรรมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อ เราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราจะต้องรู้จัก ความเท่าเทียมนะครับเราจะต้องรู้จักฉุดดึงลูกน้องเราที่มีความรู้ความสามารถที่เขาไม่มีความมั่นใจเนี่ยให้เกิดความมั่นใจในการทำงานที่สามารถมาอยู่ในระดับความเสมอภาคร่วมกับเพื่อนร่วมงานได้นะครับคือรู้จักการทำงานร่วมกัน และมีความเสมอภาคต่อกันนั่นเองเมื่อ ลูกน้องเกิดความรักความศรัทธาแล้วเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะ ก้าวไปกับคุณเวลาคุณทำงานอะไร คุณเล็งเห็นความสำเร็จอะไรลูกน้องก็จะเล็งเห็นความสำเร็จไปกับคุณด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้อง เป็นผู้นำที่รู้หลักการ ในการปรับเอาหลักของ ธรรมาภิบาลมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเรามาดูข้อต่อไปเลยดีกว่าครับ ในข้อที่ 4 นะครับ หลักการมีส่วนร่วมหมายถึงกระบวนการที่เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียร่วมในการรับรู้การบริหารเกี่ยวกับการตัดสินใจในเรื่องต่างๆโดยการให้ข้อมูลแสดงความคิดเห็นให้คำปรึกษาร่วมวางแผนปฏิบัติงานทั้งที่เป็นแบบทางการและไม่เป็นทางการประกอบด้วยการแบ่งสรรข้อมูลร่วมกันการเปิดรับความคิดเห็นจากประชาชนและการวางแผนร่วมกันและการพัฒนาศักยภาพของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆให้สามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้นี่ก็คือชุมชนเนี่ยรอบๆโรงเรียนเนี่ยสามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือมีส่วนในการพัฒนาโรงเรียนของท่านได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าท่านเนี่ยจะ ทำเก่งอยู่คนเดียวนะครับ บางครั้งชุมชนเนี่ยก็อยากจะมีส่วนร่วมที่จะพัฒนาโรงเรียนไปกับท่านด้วยท่านต้องรู้จักทำงานร่วมกับชุมชนให้เป็นนะครับเพราะฉะนั้น โรงเรียนจึงจะทำงานอย่างมีความสุขนะครับ และก็จะเป็นการครบสมบูรณ์เลยว่าเป็นการทำงานประสานงานร่วมกันทั้งครูทั้งผู้ปกครองนะครับชุมชนนะครับแล้วก็ตัวท่านเองนะครับข้อ 5 หลักความรับผิดชอบที่ตรวจสอบได้หมายถึงหลักการเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบซึ่งสะท้อนความรับผิดชอบต่อสาธารณะและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นการแสดงความรับผิดชอบในการตัดสินใจความรับผิดชอบในผลงานหรือปฏิบัติหน้าที่ให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ซึ่งส่งผลต่อสาธารณะและมีระบบการติดตามผลก็คือไม่ว่าท่านทำโครงการอะไรเนี่ย จะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้นี่คือหลักที่เป็นความจริงนะครับเพราะถ้าทำอะไรบุ๊บบิ๊บหรือแอบมีความลับเนี่ยระวังให้ดีนะครับผลกรรมเป็นกรรมหนักทีเดียวนะครับการฉ้อราษฎร์บังหลวงไม่ว่าจะเป็นการกระทำเชิงนโยบายที่ถ้าคิดว่ามันถูกต้องแล้วก็ตาม <coughs> แต่ ผลที่ตามมามันฟ้ารู้ดินรู้ว่าท่านทำผิด ยังไงผลกรรมก็ต้องถึงท่านแน่นอนนะครับไม่ช้าก็เร็วนะครับต่อไปนะครับ 6นะครับหลักความคุ้มค่าหรือหลักประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับหมายถึงการบริหารจัดการที่คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวมสำหรับการบริหารจัดการการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดและยั่งยืนรวมทั้งป้องกันรักษาสิ่งแวดล้อมและมีความสามารถที่จะแข่งขันกันกับภายนอกได้ก็คือเมื่อท่านรู้หลักความคุ้มค่าเนี่ยเป็นการบริหารงานอย่างถูกต้องให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมแล้วเนี่ยโรงเรียนของท่านก็พร้อมที่จะแข่งขันกับโรงเรียนภายนอกได้นะครับเด็กๆก็มีความพร้อมจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ก้าวหน้าทางวิชาการนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านกีฬาวิชาการทุกอย่างที่เกิดการประสานงานร่วมกันเนี่ย ท่านก็จะสามารถแข่งขันกับเอกชนได้อย่างเงี้ยครับถ้าที่โรงเรียนของรัฐบางโรงเรียนก็จะสามารถมีชื่อเสียงจนเป็นที่ยอมรับของสังคมและมีแต่คนอยากเข้าเรียนเป็นต้นนะครับองค์ประกอบของหลักธรรมาภิบาลเนี่ยเป็นการรวบผลแนวคิดต่างๆประกอบด้วยอย่างน้อย5ประการนะครับคือสรุปออกมาแล้วนะครับมีอย่าง5ประการเนี่ย ก็คือ1หลักความเป็นธรรมซึ่งหมายถึง ความเป็นธรรมตามหลักมนุษยธรรมคุณธรรมและนิติธรรมการเป็นผู้บริหารเนี่ยคุณต้องมองทั้ง3อย่างเป็นหลักเลยว่า คุณต้องมีมนุษยธรรมกับเพื่อนร่วมงานทุกคนในฐานะคุณเป็นหัวหน้าคุณจะสร้างมนุษยธรรมความเสมอภาคให้เกิดขึ้นได้อย่างไรคุณต้องมีคุณธรรมคือมองว่าคนไหนดีด้านใดนะครับ มองด้วยคุณนะครับไม่ใช่มองด้วย จิต หรืออคตินะครับแต่ต้องมองด้วยคุณคือคุณความดีของเขาแต่ละคนนั่นเองนะครับคือที่เป็นประโยชน์เองในด้านธรรมที่เขาทำได้ นิติธรรมก็คือตรงตามระเบียบวินัยหรือตามหลักกฎหมายนั่นเองนะครับต่อไปนะครับข้อ2นะครับหลักความคุ้มค่าซึ่งหมายถึงหลักประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงาน คือผลสรุปของแต่ละปีนั่นเองว่า เมื่อปฏิบัติงานไปแล้วเนี่ยเกิดความคุ้มค่าอย่างไรต่อองค์กรนะครับและเกิดผลประโยชน์อย่างไรต่อตัวนักเรียนและชุมชนนะครับ3หลักความโปร่งใสนะครับเปิดโอกาสให้ตรวจสอบได้ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อมีความ เกี่ยวข้องกับงบประมาณหรือ การทำงาน ในระดับความสามัคคีในองค์กรเนี่ยไม่ว่าท่านจะทำอะไรเนี่ยท่านต้องเปิดโอกาสนะครับคือสามารถเปิดโอกาสให้คนได้มาตรวจสอบการทำงานของท่านได้ว่าท่านเนี่ยทำงานโปร่งใสและจริงใจจริงๆนะครับข้อ4หลักความรับผิดชอบคือที่ทำให้สามารถระบุได้ว่าใครรับผิดชอบต่อการกระทำใดได้อย่างชัดเจนก็เป็นการแบบแบ่งสรรปันส่วนในด้านความรับผิดชอบงานแต่ละด้านอย่างชัดเจนนะครับข้อ5หลักการมีส่วนร่วมคือการบริหารจัดการและมีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับการตัดสินใจไม่ว่าท่านเป็นผู้บริหารเนี่ย ท่านก็จะต้องรู้หลักในการมีส่วนร่วมคือรู้จักให้คุณครูบุคลากรและชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจของท่านด้วยไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็แล้วแต่หากเรารู้จักการมีส่วนร่วมเนี่ยงานทุกอย่างเนี่ยย่อมมีประสบความสำเร็จขึ้นมานะครับเพราะมีหลายความคิดเข้ามาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นผู้บริหารเนี่ย มันก็มีทั้งยากและง่ายร่วมกันแต่ถ้าเกิดท่านรู้จักการนำหลักของธรรมาภิบาลไปปรับใช้นะครับในด้านต่างๆนะครับ ผมคิดว่าโรงเรียนของท่านเนี่ยต้องประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าบุคลากรทำงานมีความสุขและเกิดความศรัทธาเพราะอะไรบ้างเพราะว่าท่านไม่ได้เป็น อัตตาไม่อาศัยอัตตาคือความคิดตัวเองอย่างเดียวแต่ท่าน มองความคิดรอบด้านเอามาพัฒนาตัวเองด้วยนะครับคือรู้จักมองความคิดเห็นรอบด้านไม่ว่าชุมชนต้องการอะไรอยากพัฒนาอะไรคุณครูอยากทำอะไรพัฒนาอะไรเราแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาและมันต้องเกิดความโปร่งใสขึ้นมาเกิดความเชื่อมั่นเกิดความศรัทธาขึ้นมา สมัยนี้ผู้บริหารไม่ใช่ คนเชิดหุ่นคุณครูไม่ใช่หุ่นให้ท่านเชิดนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูแต่ละท่านก็มีความคิดของตนเองถ้าจะต้องมองการไกลผู้บริหารสมัยนี้นะครับจะต้องเป็นเหมือนสะพาน คือ ส่งเสริมให้ครูเนี่ยก้าวข้ามไปให้ได้นะครับ ก้าวข้ามไปสู่ความสำเร็จให้ได้นะครับแล้วก็ครูทุกท่านเนี่ยอยู่ในองค์มือของท่านแล้วเนี่ยถ้าสร้างงานให้เกิดความเสมอภาคเมื่อเกิดความเสมอภาคจะเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันและบุคลากรทุกท่านเนี่ยจะทำงานอย่างมีความสุขนะครับมีแต่คนทำงานด้วยรอยยิ้มมีแต่ความจริงใจต่อกันผู้บริหารก็จะเป็นที่รักใคร่นะครับลูกน้องก็อยากจะเข้าหาปรึกษาร่วมงานด้วยนะครับเกิดการร่วมมือร่วมใจกันนะครับเกิดความสามัคคีในหมู่คณะนะครับนี่คือสิ่งที่ ผู้บริหารทุกคนเนี่ยอยากมีแน่นอนนะครับถ้าลูกน้องสามัคคีกันการทำงานก็จะราบรื่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้หลักธรรมาภิบาลแล้วไซนะครับคุณย่อมได้ใจผู้ใต้บังคับบัญชานะครับก็ฝากเอาไว้หมดเวลาเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับ หลักของการนำทฤษฎีการบริหารอย่างไรนะครับให้ลูกน้องศรัทธานะครับตอนหน้าผมจะเอาตอนอะไรเรื่องอะไรมาเสนอก็ขอติดตามตอนต่อไปนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ